สวัสดีครับ สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขณะนี้ผมก็มาถึงที่ กรุงเทพแล้วนะครับมาถึงที่กรุงเทพแล้วเนาะ ก็ เตรียมตัวนะครับเข้าอบรมของ ภาษาอังกฤษนะครับของกรมการแพทย์วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด นะครับแล้วก็จะมีสอนนะสอนเกี่ยวกับ หมอนรองกระดูกนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับคลาสวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับกับอ ของไทยจีนนะนวดผสมผสานไทยจีนนะครับแล้วก็จะมาสอนกันนะครับก็ แล้วก็จะยิงยาวเลยนะมีสอนนวดไม่เจ็บต่อเลยนะครับท่านใดที่สนใจช่วงคลาสช่วงนี้ของผมนะมันจะมีสอนยาวไปเลยนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง นะครับสอนยาวไปเลยเนาะ ส่วนวันที่สองเนี่ยนะครับสองเนี่ยตัวผมก็จะ ไปอบรมนะครับของสภาแพทย์แผนไทยนะครับเจ็ดกลุ่มอาการโรคของของสภาแพทย์แผนไทยนะวันที่สอง สาม สี่ พี่ๆที่เรียนแพทย์แผนไทยสาขานวดนะครับก็ไม่ควรพลาดนะครับ เขาเรียกว่าอบรมผู้ชำนาญนะครับเฉพาะด้านนะครับเจ็ดกลุ่มอาการโรคใครชำนาญด้านไหนนะก็สมัครเข้าไปได้นะครับค่าสมัคร สองพัน บาทนะก็ ค่าสมัครสองร้อยนะครับค่าอบรม สองพัน นะแล้วก็ค่าใบใบรับรองอีก หนึ่งพัน นะครับท่านใดที่มีใบประกอบวิชาชีพแล้วก็สามารถเข้าเข้าอบรมได้นะครับวันที่สอง สาม สี่เนาะ ส่วนนะครับส่วนอ ของกรมการแพทย์แผนไทยเขาก็ทำมาเหมือนกันนะครับของวิทยาลัยนวดไทยที่ที่ผมไปงานเปิดมาล่าสุดเนี่ยเขาก็ทำทำออกมาเหมือนกันนะครับซึ่งทำมาชนกันเลยนะก็ สอง สาม สี่เหมือนกันนะครับอันเนี้ยลูกศิษย์ที่ผมสอน นวดหนึ่งร้อยห้าสิบไปนะครับกับพวกสามเจ็ดสองที่เคยมาเรียนกับผมเนี่ยนะผมก็บอกว่าเอ้ย ตัวของวิทยาลัยอันเนี้ยก็น่าสนใจนะครับอบรมรุ่นรุ่นรุ่นแรกเหมือนกันนะครับคือตัวนี้อ่ะดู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 ตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้เห็นไหมครับวิทยาลัยนวดไทยแห่งประเทศไทยนะครับครูกอนวดไทยเฉพาะด้าน เจ็ดกลุ่มอาการโรคนะครับอ่าเรามาคุยเรื่องนี้กันอธิบายกันนิดนึงนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดนะครับว่าไอ้คำว่าครูกอเนี่ยนะ เหมือนกับเป็นครูแพทย์แผนไทยภาคกอหรือเปล่าจริงๆมันไม่ใช่นะครับก็คือว่าจากที่ผมเข้าไปไปวันเปิดงานเนาะไปวันเปิดเปิดวิทยาลัยเนี่ยผมได้มีโอกาสนะครับได้เข้าไปซักนะได้ครับว่าซักนะได้จี้อ่ะถ้าใครรู้จักผมเนี่ยนะก็จะรู้ว่าถ้าผมไม่เข้าใจผมสงสัยอะไรผมจี้ผมถามแน่นอนเลยนะแล้วผมก็ได้มีโอกาสไปถามอ่า ท่านอาจารย์นพพรเอ่ยท่านอาจารย์จิตจงจิตเอ่ยหรือว่าท่าน อีกหลายๆท่านนะอีกหลายท่านถามว่า มันจะมีปัญหาอะไรกันไหมนะครับที่เกี่ยวกับว่าไอ้เส้นบางๆเนี่ยนะของหมอนวดกับแพทย์แผนไทยเนี่ยนะครับทีเนี้ยเราก็ได้คำตอบมาว่าไอ้การจัดอบรมเนี่ยครูกอตัวนี้นะครับมันหมายหมายถึงว่าไม่ใช่แพทย์แผนไทยภาคกอนะครับคือครูฝึกหัดนะครับสมัยก่อนของอ่ากรมการแพทย์เนี่ยนะเขาจะใช้ การฝึกอบรมวิทยากรครูเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าวิทยากรครู เริ่มต้นหรือว่าฝึกหัดเนี่ยนะครับมันจะเริ่มจากอักษรย่อคือกอไก่ นะครับก็เปรียบเทียบเหมือนกับคือวิทยากรครู นวดฝึกหัดแต่ว่าดันไปใช้ตัวเริ่มต้นจากเป็นหนึ่งเนี่ยก็คือกลายเป็นใช้กอไก่ เท่านั้นเองนะครับไม่เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยภาคกอภาคขออะไรทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่ามันก็คือเหมือนกับว่าฝึกวิทยากรครูฝึกหัดนะเขาจะฝึกหัดครูสอนหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ว่ามันก็เป็นเจ็ดกลุ่มอาการโรคก็ยังเกี่ยวข้องกับเจ็ดกลุ่มอาการโรคซึ่งผมมองว่า มันก็ยังมีเส้นบางๆนะเส้นบางๆระหว่างหมอนวดกับแพทย์แผนไทยอยู่แต่อันเนี้ยผมมาอธิบายในมุมของวิทยากรครูกอไก่นวดไทยซึ่งไม่ใช่ครูสอนภาคกอของแพทย์แผนไทย อ่าต้องต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับต้องเข้าใจอย่างนี้เพราะว่าผมอะที่มาอธิบายเนี่ยวันนั้นผมได้มีโอกาสนะครับได้ได้ได้ฟังพวกอาอาจารย์เขาอธิบายมานะใครที่ไม่ได้ไปในงานเปิดเปิดวิทยาลัยเนี่ยอาจจะไม่ได้ซักไม่ได้ถามก็ไม่ได้เข้าใจผมกลัวว่าพี่ๆแพทย์แผนไทยหลายๆท่านเข้าใจผิดนะครับว่าเฮ้ยอบรมแค่ สองสาม วันเนี่ยเป็น ครูภาคกอไก่ของแพทย์แผนไทยเลยไหมมันซึ่งมันไม่ใช่นะครับซึ่งมันไม่ใช่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิทยากรครูฝึกหัด คล้ายก็คล้ายๆกับของอ่าสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยนะครับของของของพี่เล็กเนี่ยที่เขาเคยจัดอบรมมาเป็นวิทยากรครูอย่างเงี้ยก็คล้ายๆกันแต่ว่าอันเนี้ยจัดอบรมมาโดยกรมการแพทย์นะครับกรมการแพทย์แผนไทยเนาะ ก็จะได้เข้าใจตรงกันนะครับการที่จัดอบรมครูฝึกหัดขึ้นมาเพื่ออะไรครับเพื่อมาฝึกหัดนะครับใครอ่ะก็หมอนวดหนึ่งร้อยห้าสิบด้วยกันเองเนี่ยแหละนะนะครับก็เลยก็เลยต้องมีรุ่นหนึ่งเพื่อหาครูมาสัก หนึ่งพัน คนนะครับ หนึ่งพัน คนเนี่ยเพื่อ เอามาสอนครูรุ่นสองเพราะว่าเขาต้องการหมอนวดประมาณ สองหมื่น คนอันนี้ต้องเข้าใจในปริมาณของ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 ทางรัฐบาลเขาว่าเขามองป้องตั้งเป้าไว้เขาต้องการหมอนวด สองหมื่น คนทีเนี้ยการที่จะผลิตหมอนวด สองหมื่น คนได้ก็ต้องมีครูขึ้นมาก่อนนะครับเราจะไปหาครูตรงไหนก็ต้องปั้นครูขึ้นมาเองพันคนแรกเนี่ยปั้นครูขึ้นมาก่อนนะครับปั้นครูขึ้นมา หนึ่งพัน คนทีเนี้ยก็กลายเป็นครูกอไก่หมวดของ ตัวแรกก็คือกอไก่ นะครับทีเนี้ยครูกอไก่ก็จะไปสอนหมวดครูขอไข่ลงมาครูขอไข่ก็ไปสอนหมวดครูคอควายลงไป หมวดครูคอควายก็ไปสอนหมวดหมวดครูงองูลงไปก็จะประมาณนี้นะครับมันจะไม่เกี่ยวกับไอตัวของแพทย์แผนไทยภาคกภาคขอเลยนะทีนี้ถ้าใครๆเข้าใจกันก็ก็จะเขาเรียกว่าดราม่ามันก็จะเบาลงเนาะตอนนี้ผมอยากให้สามัคคีกันมากเลยนะเพราะว่ามันมีเส้นบางๆอยู่ เส้นบางๆของคำว่าหมอนวดกับแพทย์แผนไทยอยู่นะครับซึ่งผมไม่อยากให้เส้นบางๆเนี้ยมันมันหนาขึ้นมานะหรือว่าให้มันขาดนะครับอยากให้มันสามัคคีกันอยากให้มันไปด้วยกันได้นะครับเลยต้องเอาออกมาอธิบายเพราะว่าผมถือว่าเมื่อก่อนเนี่ย ผมก็เคยเป็นหมอนวดมาก่อนเนาะก่อนที่จะมาเรียนแพทย์แผนไทยได้ได้ประกอบวิชาชีพเนี่ย เพราะฉะนั้นเราเข้าใจทั้งสองหัวอกทั้งสองฝ่ายนะครับทางนี้ก็อยากพัฒนาทางนี้ก็อยากพัฒนานะครับต้องการให้มาสามัคคีและเดินไปด้วยกันได้เพราะฉะนั้นเราผมก็เลยได้มีโอกาสไปคุยกับผู้ใหญ่แล้วเลยก็ต้องมาประชาสัมพันธ์ต่อนะประชาสัมพันธ์ต่อว่าเอ้ยอันเนี้ยที่ที่เขาอบรมเนี่ยก็คืออันนี้นะครับประมาณนั้นแต่เจ็ดกลุ่มอาการโรคก็ยังถามผมตรงๆนะด้วยด้วยว่าผมก็เป็นแพทย์แผนไทยนะ มันก็ยังมีเส้นบางๆที่ จะไปยังไงต่อวะ <laughs> จะไปยังไงต่อวะอะไรอย่างนี้นะครับก็ก็ประมาณนั้นนะครับก็ก็มันก็ยังติดใจสำหรับแพทย์แผนไทยทุกท่านก็ยังมีติดติดใจกันอยู่นะครับถามว่า ผมก็ติดใจไหมผมก็ติดใจนะก็ยังไม่รู้ว่ามันจะไปต่อยังไงแต่ว่าในในฐานะที่วันนั้นเราเข้าไปฟังเข้าไปอยู่ในวันที่ร่วมพิธีเปิดเนี่ยก็จะได้รู้มาอ๋อไอ้ที่เขาจะอบรมอันเนี้ยคืออบรมครูฝึกหัดเบื้องต้นนะคือการครูฝึกหัดเบื้องต้นของกรมการแพทย์ที่เขาใช้คำสมัยโบราณเนี่ยว่าเป็นครูกอไก่คือครูฝึกหัดเดี๋ยวครูกอไก่ก็ไปสอนต่อคือครูขอไข่ครูคอควายครูเนี่ยถ่ายทอดต่อไปเป็นรุ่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 นเท่านั้นเองแต่ถามว่าเป็นครูสอนแพทย์แผนไทยไหมไม่ใช่ครับก็เป็นครูสอนหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันเนี่ยแน่นะจากการอบรมครั้งเนี้ยไอ้เจ็ดกลุ่มอาการเนี่ย สอนรุ่นที่หนึ่งเอารุ่นที่หนึ่งไปสอนรุ่นที่สองรุ่นที่สองสอนรุ่นที่สามออกมา แค่นั้นเองนี่อันนี้คือเราอธิบายจะได้ไม่ต้องอ่าเข้าใจผิดกันเยอะนะใครแชร์ได้ช่วยแชร์นะครับใครแชร์ได้ช่วยแชร์ผมเชื่อว่าแพทย์แผนไทยหลายๆคนไม่ว่าจะอยู่ในสิริพัฒน์ของของผมนะหรือว่าแพทย์แผนไทยหลายที่นะครับถ้าแชร์ได้ก็แชร์ออกไปให้ให้ผมนิดนึงนะแชร์ไปผมนิดนึงอาจจะได้เข้าใจกันว่าหรือเอาคำพูดอ่ะไม่ต้องไม่ต้องแชร์คลิปผมก็ได้หรือเอาคำพูดตัวเนี้ยไปอธิบายต่อนะครับว่า ตัวที่เขาจัดอบรมขึ้นมานะครับว่าเป็นวิทยากรครูเนี่ยไอ้ที่ครูนวดไทยเนี่ยคือจริงๆแล้วมันเป็นหมวดกอไก่ก็คือหมวดหลักต้นนะเป็นตัวต้นนะครับเป็นตัวต้นของเขาเรียกอะไร ของกรมการแพทย์สมัยก่อนที่เขาเรียกว่าครูฝึกหัดคือครูกอไก่แล้วก็ต่อไปก็เป็นครูขอไข่ครูขอควาย นะไม่เกี่ยวกับ แพทย์แผนไทยภาคกอภาคขอภาคขอไม่เกี่ยวเลยนะครับคนละเรื่องกันนะ ทีนี้นะครับทีนี้ ส่วนไอ้เส้นบางๆเนี่ยที่ที่ที่บอกอ่ะผมก็ถามนะอันนี้อันนี้เราเราเราพูดในมุมของอ่าในมุมของอ่า กรมแล้วที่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 เขาจัดแล้วนะครับทีนี้ถ้าผมมาพูดในในฐานะที่ผมเป็นแพทย์แผนไทยและได้ไปถาม วิทยากรที่ได้ขึ้นไปพูดในวันที่เปิดงานเนาะอันนี้เอาเอาเอาที่แชร์กันจริงๆเลยนะผมก็ได้ถามนะ ท่านท่านที่ปรึกษานะครับว่า จะเอาอะไรเป็นเกณฑ์นะครับจะเอาอะไรเป็นเกณฑ์ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยควรจะ ทำได้แค่ไหน นะครับในเจ็ดกลุ่มอาการโรคทำได้แค่ไหนผมถามว่าทำได้แค่ไหนก่อนนะครับเขาก็บอกว่ามันจะมี limit มันจะมี limit ถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบทำแล้วทำไม่ได้ให้ส่งต่อ อันนี้นะอันนี้คือคือที่ที่ผมได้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 ฟังมาผมถามเข้าไปว่าแล้วจะรู้ได้ไงว่า ไอ้เจ็ดกลุ่มอาการโรคเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบทำได้แค่ไหน เขาบอกว่าถ้าทำได้ไอ้เส้นบางๆเนี่ยมันจะตัดออกไปได้เพราะว่าทำไม่ได้แล้วส่งต่อ การทำไม่ได้แล้วส่งต่อเนี่ยเอาอะไรมาวัดผมก็เลยถามว่าเอาอะไรมาวัดว่าทำไม่ได้ส่งต่อเพราะทุกคนเรียนมาแล้ว เขาก็คิดว่าฉันน่ะเก่งแล้วฉันทำได้ ฉันก็ต้องเอาเอาถึงที่สุดที่สุดไม่ได้ก็ค่อยส่งต่อแต่คำว่าที่สุดมันคืออะไรเอาอะไรเป็นเกณฑ์วัด ทีนี้ท่านที่ปรึกษาก็บอกว่ามันก็ต้องมีการตรวจอาการมีลักษณะการบาดเจ็บนะครับต้องแยกให้ได้ว่าอาการเนี่ยมันเกิดจากกระดูกหมอนรองกระดูกหรือว่าเกิดจากกล้ามเนื้อนะครับนะทีนี้ ผมก็ถามต่อไปอีกถ้าใครรู้จักผมผมก็ ก็ถามให้รู้รู้ยันกึ๋นนะเพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยตอนนี้ผมมีลูกศิษย์ลูกหาทั้งแพทย์แผนไทยแล้วก็ หมอนวดทั่วไปนะครับซึ่งเราไม่ต้องการให้เขางงเราต้องเข้าไปถามเอาความจริงออกมาก็ซึ่งถามต่อเขาก็บอกว่ามันมีวิธีการแยกของมัน ผมเลยถามจี้ไปว่ามันแยกของมันเนี่ยก็คือต้องไปเรียนถึงกับ anatomy เชิงลึกไหมหรือต้องไปเรียน pathology เพิ่มไหมเพราะว่าไอ้การตรวจแยกระหว่างกล้ามเนื้อกับกระดูกเนี่ยมันก็คือ patho pathology แล้วก็คือการแยกว่า อาการพยาธิสภาพของมันเกิดจากกระดูกหมอนรองกระดูกหรือว่ากล้ามเนื้อละ การตรวจเช็คระดับเนี้ยคือ มันไม่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบคนจะเรียนด้วยใช่ไหมถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบคนจะเรียนเนี่ยมันก็เลยย้อนกลับไปกลับมาว่าถ้าเรียนหนึ่งร้อยห้าสิบ เรียนถึงขนาด pathology และ anatomy แล้ว เรียนแปดร้อยเลยดีกว่าไหม อันนี้อันนี้ก็ผมผม มันเป็นคำถามไปแล้วเนาะเขาก็บอกว่าไม่ได้เรียนลึกขนาดนั้นเพราะว่าหนึ่งร้อยห้าสิบไม่ใช่หมออ่าท่านที่ปรึกษาเขาพูดให้ให้ผมมาอย่างนี้ว่าหนึ่งร้อยห้าสิบไม่ใช่หมอเพราะฉะนั้นจะมี limit ของของเขา นะครับจะมี limit ในการ เขาเรียกว่าไง การสอนนะ limit การสอนซึ่ง limit ตัวนี้นะครับผมก็ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมว่าเท่าไหร่ ในคลาสเนี้ยนะครับในคลาสอบรมครูกอเนี่ยนะผมส่งลูกศิษย์ไปไม่ต่ำกว่าสิบคน นะครับรวมภรรยาผมด้วยนะครับเข้าอบรม หลังจากคลาสแรกเนี่ยจะมีคำตอบนะครับจะมีคำตอบมาให้ พี่ๆนะครับน้องๆเพื่อนๆแพทย์แผนไทยนะแล้วก็หมอนวดที่เป็นลูกศิษย์ผมนะครับมันจะมีเขาเรียกว่าไงมันจะชัดเจนมากขึ้นผมจะใช้คำว่าชัดเจนมากขึ้นตอนนี้ไม่มีใครสามารถบอกได้เลยว่าการอบรมของอ่า ของวิทยาลัยเนี่ย เป็นรูปแบบไหนความเข้มข้นความละเอียดมันขนาดไหนและเอาอะไร เป็นเกณฑ์วัดว่าจะต้องส่งต่ออันนี้ผมบอกเลยว่าผมยังไม่ทราบผมจี้ถามแล้วได้แค่ว่า ได้คำตอบมาแค่ว่าอ่า มีวิธีการตรวจ นะครับมีวิธีการตรวจมีวิธีการนวดถ้า เป็น step เป็น pattern แล้วไม่ได้และส่งต่ออ่าอันนี้อันนี้คือคือหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับและเขาก็ย้ำมาว่าหนึ่งร้อยห้าสิบไม่ใช่หมอ อันนี้คือผมก็ได้คำตอบมาว่าหนึ่งร้อยห้าสิบไม่ใช่หมอไม่ต้องกังวลว่าเราจะต้องไปเรียนลึกขนาดนั้นนะแต่ว่าก็ต้อง เอ่อผมมองว่าน่าจะเป็น pattern เช่น ออฟฟิศซินโดรมนะครับออฟฟิศซินโดรมให้ตรวจเช็คแบบนี้ขั้นตอนที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สามนะครับออฟฟิศซินโดรมนะให้ต่ออ่าเหมือนกับว่า วิธีการตรวจตรวจแบบนี้เช็คแบบนี้ ตรวจเช็คเสร็จแล้วให้นวดตาม pattern นี้หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับหลังจากนวดตาม pattern หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วไม่หายส่งต่ออาจจะเป็นแบบนั้นอาจจะเป็นลักษณะนั้นเป็นไปได้ซึ่งผมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับหรือหรือ อ่าโรคกล้ามเนื้อก้นหนีบทับเส้นประสาทหรือพวกไหล่ติดเนี่ยเขามีเจ็ดกลุ่มอาการถูกไหมครับพวกนี้อาจจะมี pattern เหมือนกันครับตรวจตรวจยังไงก็จะมี pattern ในการตรวจยกแขนไม่สุดไขว้หลังไม่ได้ นะครับอ่าแล้วก็วัดองศาไว้ถามว่าความเจ็บระดับไหนอ่ะเขาอาจจะจะสอนหมดนะครับ pain อ่าพวก pain score นะครับหรือว่า length of motion เขาอาจจะสอนหลังจากนั้นก็อาจจะมี step หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเหมือนก็เหมือนสูตรสูตรรักษาหนึ่ง สอง สาม สี่ หลังจากทำสูตรหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วไม่ได้อาจจะส่งต่อ อาจจะเป็นลักษณะนี้เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้อันนี้คือผมคาดการเอาไว้เนาะ ก็ ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้เขาอาจจะไม่ไม่ได้ลง detail ลึกไปถึงตอนที่เราเรียนแพทย์แผนไทยกัน นะครับอาจจะมีกายวิภาคศาสตร์ขึ้นมานะครับอาจจะมี การตรวจร่างกายที่ คล้ายๆกับตอนเรียนแปดร้อยเพิ่มขึ้นมาก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นไปได้หมดเนาะเป็นไปได้หมดเพราะฉะนั้น ไอ้เส้นบางๆตัวเนี้ย ก็อยากจะให้ท่านที่ปรึกษาเอ่ยหรือพวกคณาจารย์เอ่ยเขาพังออกไปให้ได้ทำลายออกไปให้ได้นะทำลายหมายถึงว่าเส้นบางๆระหว่างการแก้อาการกับของแพทย์แผนไทยกับการนวด ของหมอนวดเนี่ยนะให้เขาเรียกว่าไงให้ ให้ทำลายเส้นออกไปให้ได้ผมมองนะผมมองว่าจริงๆแล้วอ่ะเราใส่ pattern ให้หมอนวดหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะได้เลยนะแต่เราไม่ต้องไปบอกว่าแก้อาการหรือนวดแก้อาการอะไรเรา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 ใส่ pattern นวดออฟฟิศซินโดรม เราใส่ pattern เลยเราตรวจปุ๊บตรวจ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 พื้นฐานเข้าไปคร่าวๆนะครับก้มเงยหันซ้ายหันขวานะตรวจแล้วว่าไม่ใช่ เอ่อเขาเรียกว่าไงไม่ใช่เกิดจากกระดูกและหมอนรองกระดูกเท่านั้นเนี่ยที่เหลือก็คือ pattern นวดเลยนวดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าออฟฟิศซินโดรมนวดแบบนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้านวดสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วไม่หายให้ส่งต่อแพทย์แผนไทยอ่ะอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะไปด้วยกันได้ นะครับอย่างเช่นไหล่ติดไหล่ติดก็เราเขียนว่านวดไหล่ติด นะครับเราก็เดี๋ยวนวดไหล่ติดถูกไหมเรานวดไหล่ติดเสร็จปุ๊บเราก็เช็ค เช็คเช็คเช็คเสร็จแล้วปุ๊บอ่ะโอเคขั้นตอนอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า pattern เรียงมาเลยให้เป็น step เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าลงมาเป็น step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าลงมาไม่ดีขึ้นส่งต่อแพทย์แผนไทยอันเนี้ยผมว่ามันน่าจะ ลงตัวผมน่าจะลงตัวเนาะเพราะว่าอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆหมอนวดที่ ส่งออกไปข้างนอกนะครับยังมี skill พื้นฐานเขาเรียกว่า skill พื้นฐานรู้จักโรคไหล่ติดนะครับรู้จักออฟฟิศซินโดรมนะครับรู้จักนิ้วล็อก นะนิ้วล็อกหรือนิ้วไกปืนเนี่ยนะครับหรือ พวกหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทส่งออกไปแล้วมันอาจจะมีคุณภาพเพิ่มขึ้นหรืออัปเกรดเพิ่มขึ้นก็ก็เป็นไปได้ก็คือมีพื้นฐานในการนวดอันเนี้ย step หนึ่ง สอง สาม อะไรประมาณนี้ถ้าพ้นจากหนึ่ง สอง สามแล้วไม่ได้ส่งต่ออ่า น่าจะเป็นประมาณนี้หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะอันนี้คือเราคิดไปเองนะครับเราเราคิดเองแต่ว่าไอ้ไอ้คำว่าครูกรเนี่ยอันนี้คือ คำอธิบายจากท่านอาจารย์นะครับที่ที่ไปเปิดงานมาอธิบายมาให้ผมฟัง เนาะก็ <coughs> ฝากแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะแชร์เข้าที่โรงเรียนศิริพัฒน์นะทุกคนจะได้เข้าใจนะครับว่าการอบรมเนี่ยคือมันคือการอบรมนะครับครูนะเขาเรียกว่าครูพื้นฐานนะครับนะ เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าไงครูครูพื้นฐานอะ ครูฝึกหัดเขาเรียกครูฝึกหัดเริ่มจากกอไก่ก่อนแล้วก็ครูจากกอไก่มาสอนครูขอไข่คอควายคององูคอระฆังกอจึงฮอนกฮูกอะนะครับ อาจารย์ตูนได้มาเป็นวิทยากรไหมครับไม่ไม่ไม่ได้เป็นครับเป็นเป็นคนอบรม <laughs> เป็นผู้ฝึกผมต้องการใบ <laughs> ตอนนี้ผมยังไม่อยากเป็นวิทยากรผมต้องการใบก่อนผมอยากต้องการได้ใบรับรองจากสภาก่อนนะครับตอนนี้ ผมอยากได้เจ็ดกลุ่มอาการโรคเลยผมทักท่านเลขาไปบอกว่าเปิด เปิดทุกรอบเลยไหมอ่ะถ้าเปิดกบหมดเลยผมเรียนหมดเลยนะทั้งทีมผมเอ่ยนักเรียนเอ่ยหรือว่าทีมที่เปิดคลินิกกับผมอ่ะหมอที่อยู่ทำงานกับผมผมจะส่งให้ไปฝึกให้หมดทุกคนเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าสภารับรองเพราะสภา เขามองว่าชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วไงเป็นหน้าที่ของเขาเราก็รู้อยู่เนาะเป็นหน้าที่ของท่านสภาถ้าได้รองรับจากเขาผมว่าโอเคไงผมเลยส่งหมอผมเข้าอบรมหมดทุกคนนะรอบที่แล้วก็ส่งไปหกคนนะครับรอบนี้ติดติดติดกันหลายคนมากเลยกลายเป็นว่าผมกับ อาจารย์อุดมไปกันสองคนเอง นะรอบนี้ที่ที่อบรมรุ่นสองเนี่ยครับของสภานะผมว่าอาจจะทีมผมอาจจะไปแค่สองคนก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะไปเจอเพื่อนๆที่ที่ศิริพัฒน์ก็ก็เป็นไปได้นะครับแต่ ของกรมที่จัดวิทยาลัยนวดเนี่ยผมก็ส่งไปส่งภรรยาผมไปหนึ่งคนแล้วก็ลูกศิษย์ที่ เรียนเป็นนักศึกษาแพทย์แผนไทยอยู่ที่ศิริพัฒน์เนี่ย นะผมส่งไป หกเจ็ดคนเหมือนกันนะส่งไปเลยบอกว่าไปไปอบรมออกมานะครับเอาใบเอาเขาเรียกว่าไงอย่างน้อยๆเอาใบออกมานะก็ ก็ถือว่าไม่นานๆจัดครั้งหนึ่งอ่ะของกรมการแพทย์นานๆจัดครั้งหนึ่งเขาเพื่อต้องการบุคลากรเนี่ยเขาก็ต้องการครูก่อนผมเข้าใจนะเขาแต่ก่อนที่จะได้หมอนวดต้อง สองหมื่น คนเนี่ยมันไม่ได้หาง่ายๆเขาจะเอาหมอนวดมาจากไหนตั้ง สองหมื่น คน การที่จะเอาหมอนวด สองหมื่น คนเนี่ย นะมันก็จะต้องอะไรอ่ะก็ต้องมีครูสอนใช่ไหมแล้วครูที่ไหนมันจะไปไปสอนแม่งตั้ง สองหมื่น คนมันเป็นไปไม่ได้เลยก็ต้องสร้างครูขึ้นมาเองอันนี้มันเป็นขั้นตอนของเขาอยู่แล้วแต่ว่าบางครั้งศัพท์เนี่ยอาจจะไม่เข้าใจกันแค่นั้นเองครับถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยเออครูกอไก่เนี่ยไม่เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยภาคกอเออจบเลยก็คือเป็นวิทยากรครูฝึกหัดฝึกวิทยากรครูฝึกหัด อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคำศัพท์สมัยก่อนนะเขาใช้ใช้ว่าครูกอไก่ อะไรอย่างเงี้ย ครูกอไก่ ถ่ายทอดให้ครูขอไข่ แล้วก็ครูคอควายครูงองูครูจอจานเป็นรุ่นๆไปแค่นั้นเองนะครับ โอเคเนาะ ก็ ท่านใดที่แวะเวียนมาชมนะครับแวะเวียนเข้ามาได้รับฟังนะถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ถามผมอันไหนผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับตอบในความคิดของผมผมก็จะตอบในความรู้สึกของผมความคิดของผมอันไหนที่ดูแล้วผมตอบไม่ได้หรือว่ามันเป็นอะไรลึกๆจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปถามนะพี่ๆที่อยู่ในสภาบ้างล่ะหรือว่าครูอาจารย์ที่อยู่ในกรมบ้างล่ะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะไปถามให้นะว่าเฮ้ยอาการถ้ามันเป็นลักษณะนี้มันเป็นยังไงอะไรแบบไหนนะครับแต่ตอนเนี้ยคือที่ผมได้ไป ประสบมานะหรือไปร่วมงานเข้ามาแล้วได้ไปจี้ถามเข้ามาเนี่ยมันก็ได้ประมาณนี้นะครับได้ประมาณนี้ถามว่าคลุมเครือไหมก็คลุมเครือในระดับหนึ่งสำหรับเส้นบางๆระหว่างแพทย์แผนไทยกับหมอนวดนะก็คลุมเครืออยู่แต่ก็ก็ต้องเก็บไว้ในใจนะครับต้องเก็บไว้ในใจว่าว่าว่าเรายังคลุมเครืออยู่นะว่ามันยังไงเพราะว่าผมก็ถือว่าผมก็เป็นแพทย์แผนไทยหนึ่งคนสอบใบกว่าใบใบประกอบได้มาก็ก็ก็ยากยากยากเย็นเหมือนกันนะครับแต่ทีเนี้ย เราก็ต้องเข้าใจว่าทาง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 กรมเนี่ยเขาทำอะไรอยู่ผมก็เข้าใจเขาว่าเขาทำอะไรอยู่ นะว่าตอนนี้กำลังจะพัฒนาหมอนวดนะ พัฒนายังไงก็คือพัฒนาจากหมอนวดธรรมดาเนี่ยเพื่อให้เป็นหมอนวดระดับมีระดับเขาเรียกมีระดับเหมือนกับ พ่อครัว ยกตัวอย่างคือพ่อครัวกับเชฟอย่างเงี้ยนะครับซึ่งปลายทางคือการทำอาหารเหมือนกัน นะครับปลายทางคือทำอาหารเหมือนกัน ซึ่งทางนี้กรมก็อยากจะทำหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ทำทำหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยทำเพื่อมาให้เป็นระดับระดับระดับเพื่อ up level up ค่าตัวแน่ๆ up ค่าตัว up ค่าตัวขึ้นมาขึ้นมาให้เป็นหมอนวดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หนึ่งดาวสองดาวสามดาวทำไปเพื่ออ่า ให้เวลาเขาส่งไปทำงานเมืองนอกเนี่ยได้มีประสิทธิภาพนะครับ มีพี่ท่านถามว่าหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงเป็นการนวดผ่อนคลายถ้าเป็นกลุ่มแก้อาการเขาจะเรียนเพิ่มเรียนให้ลึกคือคืออย่างนี้ครับเขาเข้าใจอยู่แล้วครับว่ามันเป็นการนวดผ่อนคลายนะครับแต่การที่ จะ ส่งออกเนี่ยคือเขาทำดีลกับเหมือนกับว่าทางดีลกับต่างชาติไว้เนี่ยหรือว่าจะให้หมอนวดออกไปเมืองนอกเนี่ยนะครับ ผ่อนคลายนะแล้วเขาก็ย้ำนะท่านที่ปรึกษาย้ำว่าหนึ่งร้อยห้าสิบไม่ใช่หมอเขาก็ย้ำกับผมมานะแต่ว่ามันต้องมีความรู้ตรงนี้ไว้บ้าง ซึ่ง มันไม่มีเลยไม่ได้ต้องมีไว้บ้างไม่งั้น คือกลายเป็นหมอหยำมันจะกลายเป็นเดินแนวเส้นและหยำอย่างเดียวมันต้องมีมีไว้บ้างแต่เขาเรียกว่าเหมือนเหมือนกับมีแบบพื้นฐานน่ะ ผมถามนะผมถามเจาะผมถามจี้เลยนะถ้าใครรู้จักผมเนี่ยผมจี้ใครไม่รู้จักผมก็หาว่าผมกวนตีนเขาอะแต่จริงๆผมไม่ได้ไปกวนตีนใครนะแต่ว่าผมต้องการรู้ไงว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรยังไงนะครับเพราะว่าแพทย์แผนไทยก็อย่างนี้นะครับทางลูกศิษย์หมอนวดผมก็มีนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจี้ถามถามแล้วมันก็คือได้ว่าเหมือนกับว่ามันต้องมีพื้นฐานให้เขาหน่อย ผมใช้คำว่าพื้นฐานนะไม่ต้องไปแก้ให้เลิศหรูหรือแก้ได้ไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่หรือไม่ต้องพูดว่าแก้การ เอาแค่ว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมมาหนึ่งร้อยห้าสิบต้องนวดออฟฟิศซินโดรมได้เหมือนกับว่าคล้ายๆนวดพื้นฐานอะ นวดแล้วไม่หายจบไม่ไม่ต้องตามย้ำไม่ตามย้ำไม่ตามขยี้ <laughs> ไม่ตามไม่ตามไม่ต้องไปเป็นเซียนต้องพูดอย่างนี้นะครับไหล่ติด สมมุติว่าเขามาใช้บริการหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมครับมานวดผ่อนคลายแต่ว่าเขามีอาการไหล่ติดมานะเราก็นวดผ่อนคลาย ตาม step ของ อาการไหล่ติด ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องย้ำปล่อยผ่าน แค่นั้นเองนะครับที่ที่ผมฟังมานะ ฟังมานะจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถามว่าไม่มีนวดเลยมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าไปอบรมเจ็ดกลุ่มอาการโรคอะ แต่ไอ้ที่งงที่สุดคือหมอนรองกระดูกเท่านั้นเองมันจะอบรมออกมายังไงนี่ผมไม่รู้นะขนาดผมอบรมที่ของแพทย์แผนไทยนะผมเอาหลักการของกายภาพใส่เข้าไปตั้งเยอะนะถึงจะดูฟังดูแล้วมันมีหลักการนะครับ ทีเนี้ยร้อยห้าสิบเนี่ย คุณจะ ทำยังไงกับหมอนรองกระดูกทีเนี้ยมัน อันนี้มันน่าสนใจผมเลยเนี่ยภรรยาเอ่ยนักเรียนเอ่ยที่เคยเรียนผมผมส่งไปหมดเลย ไปเอาไปไปลองดูซิว่าหมอนรองกระดูกเขาจะสอนมายังไง เขาจะสอนสอนแยก pathology ยังไงเขาจะสอนนวดยังไงเพราะหมอนรองกระดูกผมบอกแล้วว่า นวดตามแนวกล้ามเนื้อที่ปวดมันไม่หายแน่นะครับมันจะต้องดึงจอยออกนะครับมันต้องต้องดึงจอยออกแล้วก็ต้องต้องทำให้โพรงกระดูกเส้นประสาทอ่ะ มันมันมันมีพื้นที่เท่าเดิมการที่มีพื้นที่เท่าเดิมหมอนรองมันต้องกลับเข้าไปเข้าที่ถ้าหมอนรองไม่กลับเข้าที่มันยังเบียดอยู่ก็ยังปวดอยู่ดี นวดไปก็เท่านั้นเองนะครับมันก็เลยเป็นอะไรที่ น่าสนใจนะต้องต้องติดตามกันไปนะครับว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนเนาะมันจะออกมาในรูปแบบไหนแต่ตอนนี้ทั้งนี้เราก็ได้ตามตามนะตามตามแล้วดูดูกันไปก่อนนะครับตามตามแล้วดูดูกันไปก่อนว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้ามันอยู่ในพื้นฐานความสามัคคีกันนะผมขออนุญาตใช้คำของอาจารย์นพพรมาพูดเลยนะวันที่วันที่เปิด เปิดพิธีเนี่ยนะ อาจารย์นพพรพูดว่ามันอยู่ภายใต้ความสามัคคี หมอนวดไทยกับแพทย์แผนไทยจะเดินหน้าต่อไปได้ ขอให้มีความสามัคคีกันนะครับอย่าไปตัดแข้งตัดขากันเนาะฟังเหตุผลซึ่งกันและกันก่อนนะครับฟังเหตุผลซึ่งกันและกันก่อนว่าสิ่งที่รัฐมนตรีที่ ทำมากำลังเขาจะทำกำลังทำอะไรอยู่นะมันอาจจะ คลุมเครือใส่ฝั่งแพทย์แผนไทยบ้างละนะครับแต่ก็ เราจะถอยหลังบ้างได้ไหมหรือเราจะไม่ถอยหลังเลยเราจะตั้งหน้าชนกันอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเรามีความสามัคคีกันนะเข้าอกเข้าใจกันซึ่งกันและกันเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันช่วยเหลือกันได้นะครับมันช่วยเหลือกันได้ซึ่งจริงๆนะถ้ามันมันเป็นไปได้นะช่วยเหลือกันได้นะ ครูแพทย์แผนไทยเนี่ยครูหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยแทบไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยนะคุณแค่ดิวนะครับกรมแค่ดิวกับสภา ให้เอา แพทย์แผนไทยที่จบแปดร้อยมาเป็นครูสอนซะตอนนี้แพทย์แผนไทยที่จบแปดร้อยแม่งมีเยอะแยะเลยนะ ก็เอามาเป็นครูสอนซะ คุณก็จะได้ไม่ต้องไปอะไรมากมายก็เอาเนี่ย แปดร้อยมาสอนหนึ่งร้อยห้าสิบ เจ็ดอาการก็อบรมกันมาแล้วนี่มีครูตั้งเยอะเยอะตั้งเยอะตั้งแยะอบรมเจ็ดอาการผ่านสภามาแล้วก็เอาคนพวกนี้มาอบรมหนึ่งร้อยห้าสิบซะ คุณก็จะได้บุคลากรละ ที่มาเป็นครูกอไก่ของคุณก่อนละและทีเนี้ยเดี๋ยวมันก็เครื่องมันก็จะรันไปได้รันไปได้รันไปได้ แต่ถ้าคุณมาสตาร์ทเอาหนึ่งร้อยห้าสิบปั้นขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยมีดราม่าขึ้นมาเยอะในในความคิดผมนะ ในความคิดผมนะมันมันมันเอาเหมือนกับเอาหนึ่งร้อยห้าสิบมาสตาร์ทเป็นครูครูต้นแบบเนี่ยมันเลยมีดราม่าแต่ว่าถ้าคุณเอาครูต้นแบบจาก จากหนึ่งเนี่ยมาเป็น แพทย์แผนไทยแปดร้อยซะ นะขออาสาก็ได้ว่าอาสาใครจะอาสาเข้ามาบ้างมามาเป็นครูต้นแบบให้วิทยาลัยเนี่ยขอหนังสือเชิญทำหนังสือเชิญไปผมเชื่อว่าทำหนังสือเชิญไป หมอหลายๆท่านนะมีจิตอาสานะผมเชื่อว่านะว่าหมอหลายๆท่านนะมีจิตอาสานะครับ คือ ก็เขาก็คงไม่ได้หวังค่าใช้จ่ายกันทุกคนนะครับใครที่อาสาได้เนี่ยก็ออกใบเชิญให้เขาว่าเขามาเป็นครูอาสาเสร็จแล้วก็ เอาหลักสูตรที่คุณทำออกมาเนี่ยให้เขาสอนแค่นั้นเองครับผมว่ามันก็จะ ลดนะลดลดแรงลดแรงปะทะหรือลดแรงคลุมเครือลงได้นะครับลดแรงคลุมเครือลงได้อันนี้ก็ลองลองนี่ความคิดผมเองนะไม่ไม่ไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับใครเลยนะครับ โอเคนะครับก็ มาประชาสัมพันธ์แค่นี้เนาะนี่ก็ขับรถมาจากกระบี่เพิ่งมาถึงก็ โอเคละนะครับก็จะได้พักผ่อนละเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปอบรมภาษาอังกฤษบ้างเพราะว่าตอนนี้ เนาะเราจะไปทัวร์ตลาดยุโรปภาษาอังกฤษมันต้องได้นะครับ ตอนนี้ตัวผมยังไม่ได้หมายว่าในประเทศจะอะไรยังไงนะเพราะว่าผมถือว่าเรามีใบประกอบวิชาชีพแล้วแล้วมีนักเรียนเมืองนอกที่ติดตามผมทั่วยุโรปเยอะนะผมเยอะ นะครับผมก็เลยจะเน้นไปทาง ภาษาละทีนี้เดี๋ยวผมอาจจะเรียนภาษาเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อจะสอนฝรั่งละทีนี้ <laughs> นี่จะสอนฝรั่งละ คือใครจะว่าไงผมไม่รู้ว่าผมจะสอนฝรั่งละนะครับ ถ้าฝรั่งเขาลงทุนมาเรียนกับผมผมก็จะสอนฝรั่งละ เนาะผมคิดว่านวดไม่เจ็บของผมมันไปได้นะครับผมคิดว่านวดไม่เจ็บไปได้เพราะว่ามันมีหลักการนะหลักการของวิทยาศาสตร์นะครับเอากายภาพบำบัดมารวมกับแพทย์แผนไทยใช้หลักการกายภาพแต่วิธีการคือนวดไทยผมว่า วิชาผมมันไปได้เนาะเพราะฉะนั้น คนไทย ถ้าต้องการเรียนเข้ามาเรียนได้นะผมพร้อมที่จะแชร์เทคนิคนวดไม่เจ็บให้ นะครับและก็ราคาเนี่ยมันก็ราคามันมีของมันอยู่แล้วนะแต่ว่ามาผ่อนกันได้นะเพราะว่าผมคิดว่ากว่าที่จะมาเป็นนวดไม่เจ็บนี้ได้ผมผ่านอะไรมาเยอะนะผมผ่านอะไรมาเยอะเคสเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับเคสเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่กับอาจารย์ห้าหมินมาเอยอยู่กับอาจารย์พิสิทธิ์เอยอยู่กับอาจารย์ประสิทธิ์เอยเนี่ย ผมเคสเนี่ยเป็นหมื่นเคสอย่าพูดหลักพันเลย พูดหลักหมื่นดีกว่านะครับพูดหลักหมื่นดีกว่าเนาะ โอเคนะครับก็ ขอฝากไว้เท่านี้นะครับขอฝากไว้เท่านี้นะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ